สวัสดีครับ ครูเป็นหนึ่งหกแปดนะท่านผู้ชมก็อยู่กับหนึ่งหกแปด วี พี นะ เปิดที่ ห้าเค ครับท่านผู้ชมกับจังหวะนี้ มาดูว่าจะรอดหรือเปล่า เจ็ดศูนย์นะครับท่านผู้ชม มังกรยาวเลยนะ ลองตามไปดูดิ เดี๋ยวไปดูว่าจะมาหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม กับเปิดแรก มีเก้ากับห้าเขาแค่สอง เราสองเหมือนกัน โอ้โหเขาแปดเลยว่ะท่านผู้ชม เราบอดอะดิ สุดเกิน ซ้ำอีกทีกับแดงครับท่านผู้ชม เจ็ดกับกงนะ เขาแค่หนึ่งเอง เราเหลือหก รอแต่ครึ่งหนึ่ง <laughs> เอาเรื่องครับท่านผู้ชม น่าจะเป็นปิงปองนะครับท่านผู้ชม สี่เค เดี๋ยวลองตามไปดูดิ มีกงกับกงครับ เราสี่นะ เขาเก้าเลยครับท่านผู้ชมเรียบร้อย ไม่ใช่ปิงปองครับ มันเป็นต่อขาเฉยเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ